สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการ สืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้ดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์จะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์แค่นี้เอง แต่มีความพิเศษอย่างไรนั้น เราต้องไปพูดคุยกับผู้ที่ดูแลโรงเรียนนี้เลยนะคะ คุณครูใหญ่ค่ะ พันตำรวจตรีพัฒนศักดิ์พัฒนพงษานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมพันตำรวจตรีพัฒนศักดิ์พัฒนาพงษานะครับตำแหน่งครูสบสองปฏิบัติหน้าที่ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมากหมู่ที่แปดตำบลสารไลอำเภอสามยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสี่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเรียกคุณครูใหญ่เลยแล้วกันนะคะ สั้นๆง่ายๆได้ใจความ
ได้ครับ
คุณครูใหญ่คะแต่เดิมในพื้นที่บ้านป่าหมากที่คุณครูบอกเนี่ยค่ะ
ครับ
อยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบ ประสบปัญหาอะไรบ้างคะ เพราะว่าความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ยอยู่ประจวบเองอ่ะ ไม่น่าจะมีความยากลำบากอะไร
ครับบ้านป่าหมากเนี่ยก่อนที่จะมีการก่อตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมากเนี่ยเดิมก็ฝากการปกครองไว้กับหมู่ที่สามบ้านหนองปะปีตำบลสาลายซึ่งขณะนั้นเนี่ยยังไม่ตั้งเป็นหมู่บ้านอย่างเป็นทางการซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยก็อดีตเนี่ยจะมีชนกลุ่มน้อยชาวกะเหรี่ยงถือว่าเป็นคน
ค่ะ อืม
พื้นที่สูงนะฮะโดยอาศัยบริเวณนั้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับประมาณปี
โอ้
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือบ้านแพทย์ตะลุยซ้ายนะครับซึ่งจะอยู่กับลำห้วยบ้านแพทย์ตะลุยซ้ายนะครับซึ่งเป็นต้นน้ำปราณบุรีในสมัยนั้นก็มีประชากรอยู่ประมาณสิบครัวเรือนนะครับต่อมาก็ตกอยู่ในอิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับพอในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยสถานการณ์คอมมิวนิสต์สิ้นสุดลงก็จะมีชาวบ้านกะเหรี่ยงจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดินเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกับชาวบ้านป่าหมากอีกสิบครัวเรือนก็เป็นยี่สิบครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็จะนิยมกินหมากนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ต่อมาชุดลาดตระเวนตำรวจตระเวนชายแดนที่เจ็ดหนึ่งศูนย์สมัยนั้นนะฮะปัจจุบันก็เป็นกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่ลาดตระเวนพบก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านป่าหมากครับ
ค่ะ
ก็
อืม ที่มาของบ้านป่าหมาก
อ่า ซึ่งบ้านป่าหมากเนี่ยก็จะห่างจากสารกลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลเมตรนะครับก็เป็นถนนลาดยางสลับคอนกรีตแล้วก็มีลูกรังนะครับซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
จุดสังเกตก็คือถ้าถ้าคุณหนึ่งเดินทางจากจากกรุงเทพถึงถึงประจวบเนี่ยพอถึงปราณบุรีเนี่ยด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายจะเป็นทะเลใช่ครับด้านขวาเป็นเป็นภูเขาซึ่งด้านด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารซึ่งตอนนั้นจะไม่มี
ด้านซ้ายเป็นทะเล ค่ะ ภูเขา อา
ไฟฟ้าใช้ซึ่งยังยังใช้เครื่องปั่นไฟแล้วก็โซลาร์เซลล์อยู่นะครับ
โอ้ค่ะ
อ่าใช่ครับพอถึงเดิน
ไม่น่าเชื่อเลย
ครับใช่ครับแล้วก็โรงเรียนเราเนี่ยบ้านประมาณเนี่ยตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติกุยบุรีด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่นะก็ยังมีความยากลำบาก
ค่ะ อืม
ประชากรก็ในในบ้านประมาณมันมีหนึ่งร้อยยี่สิบครัวเรือนประชากรก็เจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ
ค่ะ โอ้ตอนนี้ยังอยู่กันแบบ
เป็น
คือไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องใช้ปั่นไฟเอา
ใช่ครับปั่นไฟบางหลังก็ปั่นไฟบางหลังก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับในส่วนของโรงเรียนก็ใช้โซลาร์เซลล์สัญญาณโทรศัพท์
อ๋อ อืมค่ะ
ก็มีสัญญาณของตั้งเมื่อเมื่อผมจำได้คือเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อาค่ะ
ซึ่งมีนะสัญญาณก็ก็พอพอได้แต่ว่าอินเอ่อถ้าเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่เสถียรนะครับ
อาอาจจะ อ่า คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่อาจจะได้ยินเสียงสัญญาณขาด ๆ หาย ๆ ไปบ้าง อย่าเพิ่งตกใจนะคะ สัญญาณมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไร อยู่
ใช่
ประจวบนี่เอง แต่ทำไมดู โอ้โฮ ทั้งไฟก็ไม่มีโอ้โฮ
ใช่ ครับ
ลำบากเหมือนกันนะคะเนี่ยคุณครู แล้วอย่างงี้เด็กๆ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เยาวชนในพื้นที่เขาได้รับการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ปัญหาที่พบก็คือเอ่อชาวบ้านส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะประสบปัญหาสามสามปัญหานะครับคือเด็กไม่รู้หนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนื่องจากชาวบ้านใช้ภาษาถิ่น
อืม ค่ะ อืม
ของตัวเองในในการสื่อสารนะครับในการตั้งใหม่ๆเนี่ยแล้วก็มีความยากจนก็คือเป็นวิถีชนเผ่าปากยอนะครับซึ่งเขาก็จะมีลูกมากแล้วก็การบริโภคอาหารอาจจะไม่ครบไม่ถูกหลักอนามัยนะครับแล้วก็เรื่องของการเจ็บป่วยก็มีเรื่องของโรคไข้มาลาเรียโรคหนอนพยาธิแล้วก็โรคทั่วไปที่มีการเจ็บป่วยซึ่งแต่ก่อนเนี้ยเขาเจ็บป่วยเนี่ยเขาก็จะรักษาเองในในหมู่บ้านเอ่อพอมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเราเนี่ยพระองค์ท่านก็เห็นเล็งเห็นปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยของหมู่บ้านเนี่ยมีการเจ็บป่วยสูงแล้วชาวบ้านถ้าไปรักษาด้านนอกเนี่ยก็จะมีค่าขนส่งเนี่ยคือต้องเดินทางไปไปที่โรงพยาบาลสามยอดซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะจ้างก็หลายหลายบาทอยู่ชาวบ้านก็ปฏิเสธการรักษาเลย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ
นะครับไม่รักษา
แพงไม่ไปดีกว่าไม่รักษาแล้ว
ใช่
อืม
ใช่ครับใช่ใช่ไม่รักษาแล้วนั่นก็เลยมีพระราชกระแสให้ตั้งสุขศาลาพระราชทานซึ่งกองบัญชาการเราก็พิจารณาให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประมาณเนี่ยจะตั้งเป็นสุขศาลาพระราชทานเพื่อให้การรักษาประชาชนในยามปกติและยามฉุกเฉินนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ให้การรักษากับชาวบ้านให้ให้ให้มีสุขภาพดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ หมายถึงเอ่อ
ครับ
หลังจากที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านได้พระราชทานความช่วยเหลือให้มีการจัดตั้งโรงเรียนตชดในพื้นที่ตรงนี้ ยังมีการดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วย โดยมีสุขศาลาให้ชาวบ้าน ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ พระองค์ท่านเนี่ยพระราชทานความช่วยเหลือก็คือพระราชทานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารนะครับตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็คือโครงการคปดนะครับซึ่งโครงการคปดเนี่ยเริ่มตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับซึ่งเป็นปีที่พระองค์ท่านน่ะทรงงานอย่างจริงจังหลังจากที่ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับไปทรงงานตามพื้นที่ถิ่นทุรกันดารห่างไกลทั่วประเทศนะครับสิ่งที่พระองค์พบอยู่เสมอคือประชาชนมีความยากจน
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆนะฮะอยู่ในถิ่นทุรกันดารเนี่ยขาดสารอาหารแล้วก็
อืม
เจ็บป่วยนะครับถ้าหากปล่อยไว้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องของคุณภาพชีวิตของเด็กของชุมชนของสังคมนะครับจึง พระองค์ท่านก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มโครงการด้วยโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ โดยมุ่งให้เด็กเนี่ยสามารถผลิตอาหารแล้วก็นำอาหารไปประกอบเป็นเป็นอาหารกลางวันให้ให้รับประทานได้นะครับ เพื่อ
อืม
ป้องกันปัญหาการขาดแคลนอาหาร แล้วก็ปัญหาทุพโภชนาการที่เกิดกับเด็กในถิ่นทุรกันดารนะครับ
หลัง หลังจากที่โครงการนี้เข้ามาในพื้นที่ เอ่อ เด็ก ๆ และเยาวชนในพื้นที่ตรงนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะคุณครู
ครับก็เด็กได้ได้ได้ลงมือทำเกษตร แล้วก็เอาผลผลิตที่ตัวเองได้ทำเนี่ยไปประกอบอาหาร
อ่านอก
ก็เด็กก็มีอาหารรับประทาน
อา นอกจากจะมีอาหารรับประทาน ก็คือได้เรียนรู้วิธีการประกอบอาหารไปด้วย ทำเองทานเอง <chuckles>
ใช่เรียนรู้ด้านการเกษตรด้วยใช่ครับเรียนรู้
ค่ะ เพิ่มทักษะ
ด้านการเกษตรด้วยใช่ครับใช่ใช่
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้โรงเรียน
แล้วก็
ตชด. บ้านป่าหมากนี่มีนักเรียนอยู่ประมาณสักกี่คนคะ สอนถึงชั้นไหนบ้าง
ตอนนี้มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองนะครับจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกหนึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนนะครับครูตำรวจตระเวนชายแดนเจ็ดนายนะครับแล้วก็มีครูผู้พัฒนาหนึ่งคนนะครับซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสองเนี่ยจ้างให้เราหนึ่งคนแล้วก็ผู้ดูแลเด็กจำนวนสองคนแล้วก็เจ้าที่สุขศาลาอีกหนึ่งคนนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
รวมแล้วก็สิบคนนะครับ
ค่ะ เออ แล้วตรงนี้โรงเรียน ตชด. บ้านป่าหมากนี่มีครูครุทายาทได้กลับมาทำงานที่บ้านเกิดบ้างหรือยังคะ หรือว่าน้องๆยัง ยังไม่ถึงวัยที่จะกลับมาทำงานได้
ครับตอนนี้มีแล้วครับก็คือมีแล้วครับตอนนี้เรามีเรามีเรามีครูทายาทที่เป็นลูกศิษย์ของตำรวจตระเวนชายแดนที่ของโรงเรียนบ้านป่าหมากเนี่ยจำนวนหนึ่งคนแต่ว่าไปทำหน้าที่ที่โรงเรียนอื่นแต่เรามีครูทายาทที่จบจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยจากโรงเรียนอื่นนะครับที่เข้ามาสอนจำนวนห้าคนแล้วก็
มีไหมคะที่นี่ อา มีแล้วค่ะ โอ้
ยังมีผู้นำชุมชนซึ่งเป็นศิษย์เก่าของเราด้วย
ค่ะ
นะครับมาเป็นมาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นสมาชิกอบตนะครับซึ่งมาร่วมพัฒนาหมู่บ้าน
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ฟังนิดนึงนะคะ เรื่องครูคุรุทายาทเนี่ยหมายถึงน้องๆเยาวชนที่เรียนที่โรงเรียน ตชด.นะคะ แล้วก็ได้กลับมาพัฒนาบ้านเกิดได้มาเป็นคุณครูสอนเด็กรุ่นต่อไปนะคะ เราจะเรียกกันว่าครูคุรุทายาทถูกต้องไหมคะครูใหญ่
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมค่ะ แล้วเห็นว่าตอนนี้มีการสนับสนุนให้มีการเปิดร้านกาแฟในโรงเรียนด้วย
ครับ
ใช้เมล็ดกาแฟในหมู่บ้านแล้วก็ชงโดยเด็กๆนักเรียน อันนี้ให้คุณครูใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ในเรื่องของกาแฟเนี่ยก็ขอเล่านิดหนึ่งก็คือกาแฟเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผู้บังคับบัญชาผมนะท่านพันตำรวจโทวุฒิพรอ่องผู้ดีเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ชอบทานกาแฟนะครับก็
ค่ะ อืม
เวลาเราเวลาเรามีประชุมเนี่ย ท่านผมร้อยผู้บังคับร้อยผมเนี่ยก็จะชงกาแฟให้ครูรับประทานกันจนอ่าแล้วก็เลยก็เลยสั่งอุปกรณ์จากจากท่านมานะครับเป็นแต่ก่อนได้จะเป็นของแบบปั่นแล้วก็มอคกามอคค่ามอคค่าพอตเนี่ยฮะไปต้มแล้วก็คือเหมือนเวลามีแขกไปใครมาหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยเราก็จะเอากาแฟมาต้อนรับแล้วคุณครูก็ทานกาแฟด้วยปรากฏว่าพอพอสักพักหนึ่งเนี่ยกาแฟที่เราซื้อมาเนี่ยมันมันหมดนะครับเมล็ดกาแฟคั่วมันหมดผมก็เห็นพื้นที่ที่
ค่ะ เอาแหละ <chuckles>
เราลองเห็นว่าเอ้ยในหมู่บ้านเราก็มีการปลูกกาแฟแล้วก็มันมีผลผลิตที่ชาวบ้านเขาปลูกนะครับที่ชาวบ้านเขาปลูกแล้วมีผลผลิตตากโดยการตากแห้งแล้วก็ใช้ใช้ครกกระเดื่องในการกระเทาะเมล็ดนะฮะซึ่ง
อา
มันก็จะได้สารเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพครับชาวบ้านก็ปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าใช่ปลูกแบบออร์แกนิกคือไม่
ตำในครกกระเดื่องกันเลย ว่าอย่างงั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ครับตากกันแต่ละรอบเวลาแห้งแล้วก็เอาตำในพวกกระเดื่องใช้เท้าใช้เท้าเหยียบแล้วก็ปล่อยให้ให้
อืม นึกออกเลยค่ะเหยียบแล้วมันกระดกลงไปตีในครก อย่างงั้น
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ชาวบ้านก็เอ่อตามเสร็จแล้วก็ใช้การปัดใช้ใช้กระด้งปลาโกเรียกกระด้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การปัดแล้วก็คัดเมล็ดที่ไม่มีคุณภาพออกเอาคุณภาพเก็บไว้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ผมก็เลยเฮ้ยบอกน้องว่าเฮ้ยเราก็มีเมล็ดกาแฟในหมู่บ้านแล้วโรงเรียนเราก็ปลูกด้วยเนี่ย
อืม
ผมก็เลยเอาผลผลิตนั้นเนี่ยเฮ้ยมาคั่วดีกว่าไว้น้องลองลองดูที่เขาซื้อแพงโลตั้งห้าร้อยเรามาคั่วเองดีกว่า
อืม
นะครับผมก็สั่งมาก็มาคั่วผมก็ไปดูใน YouTube บ้างดูในข้อมูลต่างๆเพื่อหาข้อมูลในการคั่วผมก็ซื้อเครื่องคั่วที่ใช้ไฟฟ้าก็คั่วในห้องสำนักงานครูฮะในห้องครูแหละ
ทดลองกัน
คั่วเสร็จปรากฏว่าพอพอเราคั่วเนี่ยมันมีมันมีน้ำเขาเรียกว่าอะไรมีหยดมีไอน้ำขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มันตกลงไปซ้ำอีกมันก็เลยมีกลิ่นเหม็นคุณครูบอกก็หนีกันหมดเลย
ค่ะ
บอกว่ามันพอผมไม่ไม่ได้ผลแล้วคั่วตั้งแต่เช้า
อันนี้มันเป็นช่วงทดลองไง ช่วงทดลอง <chuckles>
ใช่ใช่ครับช่วงทดลองครับใช่ผมก็เลยเอ๊ะอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องแล้วเพราะคุณครูเหม็นแล้วก็ผมสตาร์ทเครื่องแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นคั่วยังไม่ได้กิโลเลย
ค่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ เช้าถึงเย็นยังไม่ไปถึงไหน
ใช่ครับก็คือ
แล้วทำยังไงต่อคะเนี่ย?
ใช่ ใช่ผมก็เลยบอกน้องว่าไม่ได้ผลละอย่างนี้เดี๋ยวพี่หาวิธีการใหม่ผมก็เลยเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต search ข้อมูลต่างๆว่าการคั่วเขามีหลายรูปแบบมีการคั่วโอ่งใช้มือหมุนอะไรต่างๆผมว่าเอ้ยผมก็ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งก็คือเอ้ยก็เรื่องของคั่วโอ่งผมก็เลยเอ้ยจะคั่วโอ่งมาละ
อือๆ อืม
ผมก็เลยจัดจัดการซื้อโอ่งในอำเภอปรานบุรีฮะโอ่งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเอ่อซื้อมอเตอร์ผมเห็นว่าถ้าโรงเรียนเราเนี่ยถ้าเป็นไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยมันมันฟ้าของผมมันไม่มีแล้วก็โซลาร์เซลล์ผมใช้ไฟมากๆมันจะหมด
ค่ะ อืม
ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ brushless นะฮะสิบสองโวลต์ราคาสามพันห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ
บาทเอาละชวนน้องอุปกรณ์ครบละชวนน้องว่าเดี๋ยวนี้เราจะทำโอ่งกันปรากฏว่าทางผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะท่านอาจารย์ปรีชาขอเอ่ยชื่อหน่อยครับจากวิทยาลัยเทคนิคโพธารามราชบุรีเนี่ยนะครับก็ยืนคุยกับผมมาเอาข้าวสารมาให้ก็เลยคุยว่าเนี่ยผมกำลังทำกาแฟอยู่อะไรเงี้ยคั่วแล้วไม่ได้ผล
อืม ค่ะ
แล้วก็กำลังจะทำกระโปรงคั่วกาแฟท่านบอกว่าผมเป็นอาจารย์เทคนิคของโพธารามบอกอ้าวนะครับดีอาจารย์เลยครับผมนั้นอาจารย์ช่วยทำโอ่งคั่วกาแฟผมได้ไหมบอกได้ได้ได้เดี๋ยวคุณครูเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยไปให้ผมที่วิทยาลัยเทคนิคโพธารามเลยเดี๋ยวผมทำให้แล้วคุณครูต้องการแบบไหนคุณครูผมเลยออกแบบให้ท่านแหละครับก็ท่านก็ไปประกอบประมาณสองสัปดาห์นะครับก็ได้โอ่งคั่วกาแฟนะ
อืม อื
ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์พิชานะครับ
ม ค่ะ ทำให้มีเครื่องคั่ว
ใช่ใช่ หลังจากนั้นเราก็มาทดลองคั่วคั่วปรากฏว่าเออได้ผลนะครับกาแฟมีกลิ่นหอมพอคั่วไปก็กลิ่นหอมใช้ได้ละลองชงสิในเมื่อเราเราทำแล้วก็ทำเข้าวงจรก็ให้น้องบดบดบดแล้วก็แล้วก็ชงก็จนจนมาถึงว่าชิมหลายรอบมากนะฮะจนบอกเฮ้ยสูตรนี้โอเคแล้วเริ่มอร่อยแล้วผมก็เลยตั้งร้านกาแฟขึ้นมาเฮ้ยในเมื่อเราเรามีวัตถุดิบแล้วเรามีกาแฟแล้ววันนี้ผมก็อยากจะขายว่างในเมื่อเรากินแล้วผมก็อยากจะสร้างแบรนด์ของตำรวจผมก็ไปไปเจอผู้หมู่อินดี้ซึ่งน้องเขาเป็นตำรวจท่องเที่ยวอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมก็เลย inbox เข้าไปไปทักน้องเขาว่าน้องครับพี่เป็นครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะพี่ตอนนี้พี่กำลังทำกาแฟแล้วก็พี่เอาสติ๊กเกอร์ลายที่เป็นตชดมาทำเป็นโลโก้พี่พี่กลัวจะโดนฟ้องน้องครับวาดรูปตำรวจตระเวนชายแดนให้พี่หน่อยได้ไหม
ค่ะ อืม อืม
อะไรเงี้ยครับน้องก็เลยว่า
ค่ะ โอ้โฮติดต่อหลายที่เลยนะเนี่ย
ได้ครับพี่
อืม
ที่นั้นพี่ส่งรูปผมพี่ให้ผมผมก็ส่งรูปผมมาให้เขาให้ให้น้องเขาวาดน้องเขาวาดเสร็จก็ส่งกลับมาให้ให้ให้ผม
แบรนด์กาแฟออกมาเป็นชื่ออะไรคะเนี่ย
ก็เป็น Coffee School ฮะกาแฟคั่วโอ่ง Coffee School
อื
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมากครับ
ม เห็นเลยว่าคุณครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ไปค้นคว้าทำจนสำเร็จจริง ๆ แล้วเด็ก ๆ ล่ะคะ คุณครูเริ่มให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมตรงไหนบ้าง
เอาห้องเรียนห้องหนึ่งเปิดเป็นร้านกาแฟโดยให้เด็กเขาเริ่มเริ่มมาชงแล้วโดยครูเราก็มีความรู้นิดนึงคือก่อนที่จะเป็นตำรวจเนี่ยเคยอยู่โรงแรมแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของร้านกาแฟผมก็เลยโชคดีว่ามีน้องที่มีความพร้อมด้านด้านนี้อยู่ครับ
อืม อื ม มีประสบการณ์มาก่อน
น้องเขาก็เลยมามามา ก็เลยตั้งร้านแล้วก็คุณครูเขาก็สอนตอนแรกยังไม่สอนการคั่วก็สอนเรื่องการชงก่อนพอสักพักหนึ่งนะครับเริ่มจะให้สอนเด็กให้คั่วกาแฟแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีคนที่คั่วเก่งๆอยู่ประมาณสามคนนะครับ
ค่ะ อืม อุ๊ยนี่น้อง
เราเราสามารถใช้ต่อได้
ๆอยู่แค่ชั้นประถมเองนะ แต่สามารถคั่วกาแฟ
ใช่ครับปห้า
ทำกาแฟได้ โอ้โฮ เก่งจังเลย
ใช่ครับ
คือเราได้สอนเขาในเรื่องของวิชาการด้วย ทักษะวิชาชีพด้วย
ใช่
ให้เขามีความรู้ควบคู่กันไปแบบนี้
ใช่
แล้วตอนนี้โรงเรียน ตชด. บ้านป่าหมากค่ะ ได้สานฝันการศึกษา แล้วก็ให้น้อง ๆ เนี่ยออกไปเผชิญโลกกว้างเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ เป็นลูกศิษย์ที่จบจากโรงเรียนนี้ไปประมาณสักกี่ร้อยคนแล้วคะคุณครู
ก็มีนักเรียนที่เป็นศิษย์เก่าเราจบไปแล้วในสิบหกรุ่นนะครับร้อยกว่าคนแล้วครับ
ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบเนี้ย ไม่รู้ว่าทางโรงเรียน ตชด. บ้านป่าหมากได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ แล้วมีมาตรการยังไงไหมคะ
ครับก็ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยโรงเรียนก็จัดการเรียนการสอนแบบ
ค่ะ
on hand นะครับเนื่องจากว่าโรงเรียนเราสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ออนไลน์ไม่ได้แน่เลย
ใช่ใช่ครับออนไลน์ไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยฮะ
<chuckles> ค่ะ
ออนไลน์ออนไลน์ไม่ได้แล้วก็ต้องต้อง on hand อย่างเดียวนะครับ on hand แล้วก็มีมีสื่อ
อืม
on demand คือในเรื่องสื่อ ดี แอล ที วี ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากการสื่อสารทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับซึ่งมอบอุปกรณ์ให้เรานะครับทุกครบทุกชั้นเรียนนะครับที่ผมจัดที่ผ่านมาเนี่ยผมจะจัดกลุ่มเด็กเรียนออกเป็นสี่กลุ่มนะครับในกลุ่มที่หนึ่งก็จะเรียนยังก็เรียนในหมู่บ้านแต่ว่าเราก็จะเป็นกลุ่มไว้ให้เรียนที่ศาลาประจำหมู่บ้านกลุ่มที่สองก็ระยะทางห่างจากโรงเรียนสองกิโลเมตรกลุ่มที่สามก็คือเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มไร่ฮะกลุ่มไร่กลุ่มกลุ่มที่สามกลุ่มไร่ที่สองระยะห่างจากโรงเรียนสามกิโลเมตรแล้วก็กลุ่มไร่ที่สี่คือกลุ่มที่ห่างจากโรงเรียนเกินกว่าสี่กิโลเมตรเนี่ยเราก็ให้คุณครูเนี่ย
อืม ค่ะ
เดินทางเข้าไปสอนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มโดยจัดชั้นเรียนเข้าไปนะครับจะจัดครูเข้าไปเนี่ยในชั้นเรียนแล้วก็โดยใช้สื่อหกสิบพรรษานะครับซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยมีพระมหากรุณาธิคุณต่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนประมาทนะครับทั่วประเทศนะครับซึ่งจะให้โรงเรียนได้มีโอกาสได้เรียนแล้วก็ในช่วงโรงเรียนปิดปิดยาวๆอะไรเงี้ยพระองค์ท่านพระราชทานสื่อหกสิบพรรษาซึ่งให้เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเนี่ยได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเองทางด้านความรู้แล้วก็พัฒนาด้านวิชาชีพแล้วก็รวมถึงเรื่องของการพัฒนาเรื่องสุขภาพอนามัยด้วยนะครับซึ่งในถุงนี้น่ะจะมีสื่อภาษาไทยสื่อคณิตศาสตร์สมมติว่าเขียนเมล็ดพันธุ์ผักแล้วก็เมล็ดถั่วเขียวนะครับซึ่งพระองค์ท่านบอกว่าให้เด็กได้ฝึกเพาะถั่วงอกนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็เอาถั่วงอกมามาประกอบเป็นอาหารให้นะครับซึ่งเด็กๆก็ชอบมากนะครับเวลาเราไปตามไร่นะฮะไปถึงไปไปสอนเป็นกลุ่มๆเนี่ยคุณครูก็จะไปกันแล้วไปไปกินข้าวกันร่วมกับเด็ก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไปกินไปกินข้าวในบ้านอยู่ในป่านะสนุกมากบางเราบางครั้งเราก็ไปสอนกันในในลำน้ำในในตามตามคลองนะฮะเด็กเขาก็จะมีความสุข
<chuckles> อยู่กับธรรมชาติมากๆเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่สนุกมากเด็กเขาก็เอ่อผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือดีพอถึงเวลาเรียนที่บอกว่าเรานัดวันว่าเดี๋ยวเอ่อเด็กมาเรียนมาวันพุธนะจันทร์พุธศุกร์เนี่ยพอมาพุธนั้นนักเรียนก็จะมากันครบ
อา
ผู้ปกครองให้ความร่วมมือไปอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่จะอ่านหนังสือไม่ออกแต่อยากให้ลูกอ่านหนังสือออกอยากให้เรียน
อืม ค่ะ
ขอให้การสนับสนุนดีมากครับ
ค่ะแสดงว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็เห็นถึงความสำคัญของเรื่องการศึกษาที่พระองค์ท่านทรงวางรากฐานไว้ให้และตอนนี้ยิ่งมีถุงยางชีพเพื่อการศึกษาไปถึงพื้นที่เลยนะคะครูใหญ่คะมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วอยากให้ครูใหญ่สรุปปิดท้ายให้นิดนึงค่ะในเรื่องของการศึกษานะคะว่าสำคัญอย่างไรขนาดไหนค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับก็คือการจัดการศึกษาของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับด้วยเหตุผลทางความมั่นคงของชาตินะครับแล้วก็พัฒนาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อเป็นหน้าที่นะครับทำหน้าที่ในการจัดการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารนะครับซึ่งมีสภาพชีวิตและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเด็กชาวเขาเด็กไม่มีสัญชาติหรือเด็กที่ยากจนขาดโอกาสนะครับ ก็โดยมีเป้าหมายในการจัดการศึกษา เพื่อความรู้แก่เด็กและเยาวชนแล้วเนี่ยยังมีจุดมุ่งหมายในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาภูมิปัญญาแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตแก่เด็กและเยาวชนประชาชนในถิ่นทุรกันดารรวมถึงการสร้างความมั่นคงความปลอดภัยแล้วก็ความสงบเรียบร้อยให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอเสริมอีกนิดนึงนะในช่วงของการจัดการเรียนการสอนในในในสถานการณ์โควิดนะครับก็คือในเรื่องนอกจากนี้นะผู้บังคับบัญชาผมตั้งแต่ท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนก็คือท่านพลตำรวจโทณัฐ
ค่ะ ค่ะ
สิงห์อุดมนะครับท่านพลตำรวจตรีกันชนอินทรารามผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านพันตำรวจเอกสมวุฒิวุฒิวิวัฒน์ชัยนะครับท่านรองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งท่านพันตำรวจเอกภูมิชัยพันก้าผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสี่พันตำรวจโทกฤษดาปลอดโปร่งรองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสี่แล้วก็พันพันตำรวจโทวุฒิพรองผู้ดีนะครับผู้บังคับกองร้อยหนึ่ง สี่สอง นะครับท่านก็มีความเป็นห่วงนะครับมีนโยบายเรื่องของการนำผลผลิตนะฮะก็คือนำผลผลิตทางการเกษตรที่ได้แก่ผักผลไม้ไข่อาหารสำเร็จรูปเนี่ยข้าวสารอาหารแห้งให้ไปแจกจ่ายให้กับนักเรียน ที่สามารถไปประกอบอาหารที่บ้านนะครับแล้วก็ให้คุณครูออกตรวจเยี่ยมนะครับแล้วก็ไต่ถามความเป็นอยู่ของนักเรียนว่าเป็นยังไงนะครับในเรื่องของการป้องกันโรคต่างๆนะครับก็ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของสุขภาพแล้วก็พบพบปะชาวบ้านที่ป่วยเป็นโรคโควิดแล้วก็มีตลอดจนการประสานงานกับสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดนะครับให้ให้ให้มาตรวจโรคเป็นระยะนะครับก็ก็ท่านเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพของเด็กและเยาวชนในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าดูแลกันเต็มที่เลยนะคะ จากทางตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ
ใช่
นอกจากสอนแล้วก็ยังดูแลสุขภาพด้วย
ใช่ใช่
ทีนี้
ใช่
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ได้พูดคุยกันในเรื่องของโครงการโรงเรียนตชดบ้านป่าหมากที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ครูใหญ่คะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะไปนะคะ
ครับ ครับ
ไปชิมกาแฟ
ได้ครับยินดีครับ
คั่วโอ่งนะคะ
ได้ครับยินดีได้ครับยินดีครับเพราะว่ากาแฟเราตอนนี้ก็ส่งขายออกในในในให้กับร้านกาแฟตอนนี้ก็เกือบทั่วประเทศนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มากเท่าที่ควรตอนนี้ล่าสุดเนี่ยก็ได้วางผลิตภัณฑ์กาแฟเราที่ร้านกาแฟปันลักซึ่งเป็นร้านคาริบูซึ่งเป็นร้านสวัสดิการของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับอยู่ที่ค่ายพลล่มก็ลองไปแวะ อุดหนุนได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็มีกับ กาแฟที่ส่งขายในในพื้นที่ซึ่งเป็นร้านกาแฟสดนะครับโดยเด็กนักเรียน
ค่ะ
ทำเองทุกขั้นตอนนะครับทำเองผลิตเองขายเองนะครับไม่ไม่มีพ่อค้าคนกลาง
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณครูใหญ่ถ้าอย่างนั้นวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังคุณครูใหญ่ของโรงเรียนตชดบ้านป่าหมากมาแนะนำโรงเรียนให้เราได้รู้จักกันแล้วนะคะเห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน์ได้มีต่อเด็กๆแล้วก็เยาวชนในถิ่นทุรกันดารนะคะน้องๆหนูๆที่นี่ก็ได้เรียนหนังสือได้ฝึกวิชาชีพวิชาชีวิตและสามารถออกไปใช้ชีวิตในสังคมได้ค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะและถ้าใครสนใจจะฟังรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย นะคะทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ